สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง Vstarcam นะฮะตัวนี้เป็นกล้อง Vstarcam รุ่นใหม่โมเดลใหม่นะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องใช้ Wi-Fi บ้านตัวกล้องใส่ซิมการ์ดได้ นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เป็นโมเดลที่เป็นใส่ซิมโซลาร์เซลล์แบบเก่งซูมชื่อโมเดลว่า BG621ZS นะครับก่อนหน้านี้มันจะมีเป็นรุ่นที่ใช้ไฟฟ้าเป็นพวก cs621zs จะเป็นหน้าตาแบบนั้นเลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบโซลาร์เซลล์แบบใส่ซิมนะครับเดี๋ยวผมจะ unbox ออกมาให้ดูว่าตัวกล้องเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงมีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับในตัวกล่องเนี่ยนะครับผมตัวนี้แถมมาให้ครบชุดเลยมาพร้อมแผงพร้อมแบตเตอรี่นะครับมีครบชุดเลยพร้อมขายึดแผงมีให้ครบนะฮะเดี๋ยวลองมาดูว่าตัวกล้องเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะติดตั้งกล้องให้ดูด้วยนะตัวนี้เป็นโมเดลใหม่ที่เพิ่งเข้าไทยเป็น Solar Camera Low Power ในกล่องก็จะแถมนี่คู่มือสมุดเล่มสีฟ้านะครับ แบบนี้มีโฟมกันกระแทกของแผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้คือแผง เดี๋ยวผมให้ดูแผงก่อน นี่นะครับคือหน้าตาของแผงเดี๋ยวผมจะมาวัดขนาดของแผงให้ดูอีกทีนะแผงเป็นUSB Type C นะครับใน ชุดเนี่ยก็จะมี พุกมีน็อตแถมมาให้ครบเลยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกล่องก่อน มาดูในรายละเอียดกันมีพุกมีน็อตนะครับมีน็อตตัวใหญ่นะครับเป็นน็อตตัวที่ใช้ยึดแผงกับ ขายึดตัวนี้นะ นี่นะครับ โอเค ตัวแผงเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมรีวิวรุ่น BG621SR ไปตัวนั้นนะครับมันจะเป็นขาเหล็กกับ แผงโซลาร์เซลล์อีกแบบนะครับตอนนี้โรงงานเปลี่ยนทั้งหมดนะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ชนิดเดียวกันชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนมาเป็นแผงชุดแบบนี้เลยนะครับขนาดแผงเท่าเดิมนะเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูว่ามันขนาดเท่าไหร่ตัวแผงนะครับมีขนาด 23 เซนคูณ 17 เซน นะครับ23คูณ17 เป็นแผงสีดำนะ ช่องเสียบเป็น USB Type C นะครับเดี๋ยวเราลองมาคุยในรายละเอียดของตัวกล้องกัน นี่นะครับตัวกล้องมาพร้อมกับเลนส์ทั้งสองข้างนะครับส่วนตรงกลางก็เป็นระบบไฟ LED ไม่ใช่เลนส์นะเป็นระบบไฟ LED 5 ดวงนะครับมีดวงใหญ่อยู่ตรงกลางนะแล้วก็ดวงเล็กอยู่ข้างๆนะครับผม สองด้านเลยตัวเลนส์ด้านข้างนะครับสามารถปรับไปด้านหลังได้ถึง180องศาเลยไปถึงด้านหลังได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เลนส์ซ้ายขวานะครับ จะมีระบบไฟ LED กับอินฟราเรดทำงานร่วมกันนะ ไฟทุกดวงเนี่ยเป็นอินฟราเรดกับ LED ทำงานร่วมกันทั้งหมดเลยไม่ได้แยกนะครับ เลนส์ล่างจะเป็นเลนส์ซูม จะสังเกตว่ามันมี 2 เลนส์ ตัวกล้องรุ่นนี้เป็นเลนส์ไฮบริดนะครับ ที่เก่งเรื่องซูม ตัวกล้องเนี่ยทำงานร่วมกันระหว่างเลนส์ปกติกับเลนส์ซูม เลนส์ปกติข้อดีของมันคือมันจะกว้างนะครับ เลนส์ซูมข้อดีของมันคือมันจะภาพมันจะไม่แตกนะครับ 1-5x เลนส์ปกติทำงานนะครับ เลนส์ซูมจะทำงาน x ที่ 6 นะครับ 6-10 ตัวกล้องเนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัตินะ เป็นระบบแบบไฮบริดนะครับผม 1-5 จะเป็นเลนส์ปกติทำงานนะครับ เลนส์ซูมจะทำงานที่ 6x ถึง 10x นะครับผมประมาณนี้ตัวกล้องใช้งานไม่ยากนะครับ ตัวด้านบนเนี่ยแพ็คแบตเตอรี่มา 8,000 มิลลิแอมป์ตัวกล้องสามารถคุยตอบโต้ได้นะครับ คุยตอบโต้ได้ แล้วช่องเสียบซิมกับช่องเสียบเมมอยู่ใต้เลนส์กล้องตรงนี้เป็นลูกยางนะครับ ช่องเสียบ SD card ก็จะเป็น TF card ตรงนี้นะครับ ช่องเล็กก็จะเป็นช่องเสียบซิมการ์ดรองรับ AS2 DTAC ความเร็ว 10 เมกขึ้นไป ช่องเสียบไฟเลี้ยงนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบไฟเลี้ยงจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เสียบตรงนี้นะ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานต้องปิดลูกยางด้วยนะ เวลาใช้งานนะครับ ต้องปิดลูกยางเพื่อกันน้ำเข้า ตรงนี้มันจะมีบอร์ดนะครับ มันจะมีบอร์ดเป็นบอร์ดควบคุมการทำงานของกล้อง ถ้าอยากใช้งานนานๆนะครับ ปิดลูกยาง แบบนี้ไม่ให้น้ำเข้านะครับ มันจะมีจุก เพื่อเสียบ สายจากแผงโซลาร์เซลล์ให้เปิดจุกแค่นี้พอแล้วเสียบสายเข้าไป ตัวกล้องจะไม่โดนน้ำนะครับ จะไม่โดนน้ำมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของกล้องด้วย นะตัวกล้องสามารถใช้โหมด AOV ได้ตัวนี้มีฟังก์ชัน AOV โหมดนะครับผมขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองใส่ซิมใส่เมม แล้วก็จะลองติดตั้งกล้องบนมือถือให้ดู เดี๋ยวลองไปดูวิธีการติดตั้งนะครับ แล้วช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอากล้องเนี่ยไปติดตั้งด้านนอกนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้ดูกันว่ามันแสดงภาพบนมือถือแบบไหน แล้วภาพที่ได้มันเป็นยังไง สเปคความคมชัดของตัวนี้ดีนะครับ ผมเป็นความคมชัดแบบ 1080p แท้ๆ เลนส์ละ 2 ล้านพิกเซลทุกเลนส์นะครับ เลนส์ซูมก็ 2 ล้านพิกเซลนะ รองรับ SD card ได้มากสุดถึง 256 ที่คุยตอบโต้กับกล้องได้นะครับ มีระบบไฟนะกลางคืนสามารถเปิดเป็นภาพสีได้ นะครับ ตัวเลนส์ล่างเนี่ยนะครับมันหมุนซ้ายหมุนขวาได้ 270 องศา ปรับขึ้นปรับลงได้ 90 องศานะครับ มีระบบตรวจจับอยู่ด้านหน้า มีไมค์ มีลำโพงนะครับ คุยตอบโต้กันได้ คุยตอบโต้ได้ 2 ทาง นะครับผม โอเคก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดู เดี๋ยวลองไปดูกัน ก่อนอื่นเนี่ย ให้เราใส่ Memory Card กับใส่ซิมการ์ดเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ช่องเสียบเมมแล้วก็ช่องเสียบซิมอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ วิธีใส่ซิมการ์ดนะครับ ให้หันด้านทองแดงนะ หันด้านทองแดงขึ้น นะครับ แบบนี้ อันนี้หน้าเลนนะครับ หันด้านทองแดงขึ้น หันหน้าตัด เสียบเข้าไปเลย นะครับ เสียบให้ถึงล็อกนะ มันจะมีล็อกนะครับ ถ้ากดไปแล้วไม่ถึงล็อกนะครับ ให้สลับด้านซิมนะ แสดงว่าเราใส่ซิมผิด กดปุ๊บมันจะมีเสียงล็อกนะ เดี๋ยวลองฟังดู มันจะมีเสียงล็อกแบบนี้นะครับ ให้ใส่ซิมให้ใส่ Memory Card นะครับ ให้เรียบร้อยนะ Memory Card ก็เอาทองแดงลงหันไปทางหน้าเดียวกับด้านหน้าเลนส์นะครับ กดให้ถึงล็อกเหมือนกัน พอถึงล็อกมันจะมีเสียงล็อกแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เสียบลูกยาง นะครับ แล้วก็เริ่มติดตั้งได้เลยนะ เปิดสวิตช์ on ตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ on ปุ๊บกล้องทำงานทันทีนะ แล้วก็ปิดลูกยางให้เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกล้องกัน แค่เปิดสวิตช์ on แล้วกล้องทำงาน เราฟังเสียงปุ๊บเรารู้เลยว่ากล้องเนี่ยมันใช้งานได้ไม่ได้นะครับ ให้ฟังเสียงกล้องเป็นหลักนะ ตัวกล้องมันจะ detect mem detect sim แล้วมันจะบอกว่าซิมใช้ได้ไม่ได้นะครับ ฟังปุ๊บรู้เลย
TF card detection normal.
ตัวกล้องฟ้องเจอ Memory Card ถ้า TF นะครับ Memory Card
SIM card detection succeeded.
ฟ้องเจอซิมครับ
Network connection succeeded.
ฟ้องว่าซิมใช้ได้
Please use app to add device.
บอกให้เริ่มการติดตั้งได้เลยครับ ถ้ามีเสียงแบบนี้กล้องพร้อมติดตั้งสามารถติดตั้งกล้องได้เลยนะ สังเกตว่าไฟสีน้ำเงินติดค้างคือกล้องออนไลน์แล้วนะครับ มันสามารถติดตั้งได้ทันที ตัวกล้องติดตั้งง่ายมาก แค่สแกน QR code นะ เดี๋ยวผมจะติดตั้งโดยใช้มือถือ Android ติดตั้งให้ดูนะครับ QR code อยู่ของกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ แค่เราสแกน QR code ตรงนี้ตัวกล้องก็ออนไลน์สามารถดูผ่านมือถือได้เลยทันที เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้ดูนะ
Please use app to add device.
ตัวกล้องจะร้องแบบนี้ตลอดเวลานะครับ ถ้ามันยังไม่ถูก add เข้าไปในแอปพลิเคชันมันก็จะร้องประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนวิธีการลงทะเบียนไปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ พอเข้าแอปพลิเคชันลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเจอกับหน้าตานี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโยนภาพขึ้นหน้าจอทางด้านขวามือเลยดีกว่า เดี๋ยวจะได้ทำไปพร้อมๆกันนะ ตัวกล้องเนี่ยติดตั้งไม่ยากเลยนะครับ แค่สแกน QR code นะ ขั้นตอนแรกพอเข้าแอปแล้วเนี่ยมันจะมีให้เพิ่มอุปกรณ์นะครับมันจะมี
Please use app to add device.
ให้เพิ่ม 2 ที่ สามารถกดได้จากตรงนี้หรือกดบวกตรงนี้ก็ได้ 2 จุดนะครับ ผมกดจากตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะให้สแกน QR code นะครับ ถ้า มันขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เราดูเลขนะครับ ให้เราดูเลขของUID ถ้ามันไม่ตรงกันนะครับ มันจะมีเลขตรง QR code อยู่ ถ้ามันไม่ตรงกันแถวๆบ้านผมเนี่ยมันมีเลข UID นะครับของบ้านข้างๆ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออุปกรณ์อะไรนะครับ มันบอกมันพบอุปกรณ์ ถ้า ไม่ใช่นะครับให้กดปิดไปเลย
Please use app to add device.
ให้กดปิดไปเลยแล้วเราสแกนใหม่นะครับ แต่ถ้าใช่เราสามารถกดเชื่อมกลับได้เลยนะ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่นะครับผมก็สแกนนะครับ ผมสแกนเลยเพราะว่าเลข UID ไม่ใช่นะครับ คนละตัวกัน นะ พอถึงตรงนี้นะครับผมให้กดต่อไป
Please turn on the power switch of the device,
กดได้ยินเสียงแจ้ง เตือนแล้วกดต่อไป
press and hold to reset.
ง่ายๆอย่างนี้เลยแค่นี้เลยนะครับวิธีการเชื่อมกล้องใส่ซิมแค่สแกน QR Code กด next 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 2-3 ขั้นตอนก็สามารถใช้งานได้นะครับตอนนี้แค่รอเครื่องหมายถูกทางด้านซ้ายมือขึ้นให้ครบแล้วตัวกล้องจะดีดเข้าแอปทันที นะครับเรียบร้อยครับตรงนี้เราสามารถตั้งชื่อกล้องได้นะครับเราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะหรือว่าถ้าไม่ตั้งมันจะขึ้นเป็น4G กล้อง 01 นะครับ กดเริ่มต้นใช้งานกดเริ่มต้นใช้งานอีกครั้งหนึ่งตัวกล้องจะดีดเข้าแอปเลยนะครับจะสามารถดูออนไลน์ได้ทันทีนะครับผมตอนนี้เขาบอกว่าเพิ่มอุปกรณ์สำเร็จนะครับ เก็บข้อมูลบนคลาวด์เราจะซื้อคลาวด์ไหมตรงนี้ถ้าเราไม่ซื้อคลาวด์เราไม่จำเป็นต้องเสียเงินนะครับเขาไม่ได้บังคับเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อนะครับผมให้กดปฏิเสธอย่างโหดร้ายไปเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ไม่ได้เปิดสิทธิ์แจ้งเตือนนะครับผมไม่ได้เปิดไว้นะผมไม่ได้เปิดไว้กดฉันรู้แล้วนะครับตัวกล้องเนี่ยสังเกตว่ามันทำงานไม่ทำงานให้สังเกตคำว่าออนไลน์ทางด้านขวามือนะครับถ้ามันมีคำว่าออนไลน์แสดงว่าตัวกล้องออนไลน์พร้อมใช้งานแล้วกด play ได้เลย ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับมันสามารถดูออนไลน์ได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะตัวนี้ผมใช้กับซิม IoT ของ True นะครับเป็นซิม IoT ที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะ ผมใช้กับซิม IoT นะครับผมมันสามารถใช้กับกล้องได้มันไม่ต้องลงทะเบียนนะข้อดีของมันคือมันใช้กับกล้องโดยตรงนะครับเอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้เอาไปใส่เราเตอร์ไม่ได้ไปใส่มือถือก็ไม่ได้นะครับเป็นของ True นะครับมันจะแสดงภาพพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ตรงนี้นะครับ มันสามารถให้เราตั้งนะตั้งเมนูเรียงลำดับเมนูเองได้นะครับแต่ว่าผมไม่ชอบเรียงลำดับนะเมนูเดิมๆดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตรวจจับความเคลื่อนไหวเราจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับตรงนี้เราสามารถเดิมๆเนี่ยมันจะตั้งเปิดไว้นะเดี๋ยวผมจะปิดความเคลื่อนไหวไว้ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็มี3จอตรงนี้สามารถตั้งค่าจอได้ให้มันแสดงผลแบบไหนนะครับผมเดิมๆเนี่ยมันจะแสดงเป็น3จอจะสังเกตได้ว่าด้านบนเนี่ย มันจะมีแถบให้ซูมนะครับตรงนี้คือแถบซูมนะตัวเลนส์ไฮบริดนะครับมันจะทำงานที่ 6x นะครับมันจะทำงานที่ 6x จะเป็นเลนส์ซูมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเล่นให้ดูช่วงท้ายคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวมันสามารถตั้งค่าแบบไหนได้บ้างแสดง3จอแบบนี้ได้นะครับ1 2 3นะครับตรงนี้เลนส์ ที่ซูมได้ก็จะมีแถบขึ้นแบบนี้นะครับตั้งได้แบบไหนอีกตั้งแบ่งจอนะครับแบ่งจอก็จะเป็น ข้างบน1ข้างล่าง2นะครับสามารถกดสลับได้แบบนี้ นะครับ กด3จอแสดงภาพพร้อมกันทั้ง3จอก็ได้นะครับแล้วก็นี่แถบด้านบนก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะมันเป็นแถบซูมนะครับถ้าซูมเข้าไปเลนส์ซูมจะทำงานที่ 6x นะครับ ประมาณนี้ตัวกล้องใช้งานไม่ยากนะมี PTZ นะครับสามารถสั่งหมุนซ้ายหมุนขวา เลนส์ที่หมุนได้ก็จะเป็นเลนส์บนนะครับ มันก็จะหมุนได้นะครับเลนส์บน แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ มีเสียงไซเรนตัวนี้เปิดเสียงไซเรนได้ด้วย เสียงไซเรนก็จะดังประมาณนี้เลยนะครับ เปิดแสงสีขาวนะครับ สามารถเปิดไฟได้ผมเอามาให้ดูนะ นี่นะครับ เปิดไฟปิดไฟได้นะครับ มี screenshot ก็คือการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอตรงลงมือถือได้ ตรงนี้จะไม่เกี่ยวกับ SD card นะ โหมดส่องกลางคืนสามารถตั้งได้ 4 แบบนะครับผม มี 2 คืนขาวดำ2คืนสี 2 คืนอัจฉริยะ 2 คืนแบบแสงดาว ก็คือการปิดอินฟราเรดนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ามีอะไรอีกนะครับ โหมดส่องกลางคืนวาดบริเวณตรวจจับนะครับ ติดตามร่างกายคน ตัวนี้ติดตามมนุษย์ได้ กรอบใบหน้าก็จะเป็น ผมชอบเปิดไว้นะ เป็นการ test ระบบตรวจจับไปในตัวนะครับ กรอบใบหน้าพลิกบนพลิกล่างก็คือการกลับภาพนั่นเองนะครับ เดิมๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกลับนะครับ มันจะใช้ฟังก์ชันนี้ก็ต่อเมื่อตัวภาพที่มันแสดงบนมือถือเนี่ยมันกลับหัวอยู่ ถ้ามันกลับหัวเราก็กลับภาพได้ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันดีกว่าว่ากล้องรุ่นนี้มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่โหมดพลังงานตรงนี้นะ โหมดทำงานนะครับผม โหมดทำงานก็จะมีอยู่โหมดประหยัดนะครับ โหมดประหยัดพลังงานก็คือ ตัวกล้องนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมันจะหลับ มีโหมด AOV โหมด AOV ก็คือการบันทึกภาพตลอดเวลานั่นเอง นะครับ โหมดหลับอัจฉริยะนะครับ ตัวกล้องจะทำงานตลอดเวลา โหมดนี้กินไฟเยอะมากนะครับ ตัวกล้องจะทำงานตลอดเวลาจนแบตเหลือ 40% นะครับ ถ้าเหลือ 40% มันก็จะเข้าสู่ Sleep Mode นั่นเองนะ แผนการทำงานก็คือตั้งให้มันบันทึกด้วยตัวเองนะครับ เราสามารถตั้งเวลาช่วงเวลาให้มันทำงานหรือไม่ทำงานได้นะครับผมประมาณนี้นะ โอเค แต่ว่าเดิมๆเนี่ย โหมดประหยัดคือ ไม่กินแบตที่สุดประหยัดแบตที่สุดนะครับ มันจะบันทึกเฉพาะมีการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ตรงตรวจจับความเคลื่อนไหวความยาวในการบันทึกวิดีโออันนี้คือข่าวนะครับ ตรวจจับร่างกายมนุษย์เปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะ ส่วนปลุกอัตโนมัติเนี่ยตรงนี้ผมแนะนำให้เปิดนะครับ พอเวลาเราเข้าแอปพลิเคชันมันก็จะ มาปลุกกล้องให้ตื่นนะครับผม โอเค เดิมๆเนี่ยไม่มีอะไรมากนะ ให้ไปเช็คกับ TF card นะครับผม พอใส่ซิมไปแล้วเนี่ยให้เรากด format 1 ครั้งนะครับ กดยืนยัน นะ ตัวกล้องเนี่ยก็จะทำการ format memory card มันก็จะสามารถทำงานได้ทันทีนะครับ ไม่พลาดทุกการบันทึกแน่นอนนะครับ ถ้าเราเริ่มติดตั้ง
TF card detection normal.
ใหม่เนี่ย แนะนำให้ format mem สักรอบหนึ่งนะครับ ถ้า format แล้วตัวกล้องมันจะพูดแบบนี้นะ โอเคนะครับ นี่คือการ format mem แบบสำเร็จ สามารถเข้ามาเช็คข้อมูลแหล่งจ่ายไฟได้ว่าตัวกล้องเนี่ยแบตมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เราสามารถบริหารจัดการแบตตรงนี้ได้ ถ้าแบตเหลือน้อยต่ำกว่า 50% นะครับ ผมแนะนำให้ไปเปิดโหมดประหยัดนะ เปิดโหมดประหยัดพอเป็นช่วงเวลากลางวันนะครับ ตัวกล้องจะชาร์จแบตเร็วมาก ชาร์จแบบเร็วปี๊ดเลย พอขึ้น 100% ปุ๊บ เราก็ไปเปิดบันทึกโหมดที่เราชอบได้เลย นะครับ ประมาณนี้ ช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอากล้องไปติดตั้งด้านนอกนะ เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าว่าตัวกล้องเนี่ยมันมีภาพเป็นยังไง แล้วก็เลนส์ซูมทำงานยังไง เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน ผมเอากล้องมาติดด้านนอกนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูภาพจริงบนมือถือกันนะครับผมช่วงเวลากลางวัน โอเค นี่นะครับเป็นภาพช่วงเวลากลางวัน แสง ภาพ สีสวยนะครับผม ขนาดภาพเป็น 1080p ทุกเลนส์นะ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะ ทางด้านภาพทางด้านขวานี่จะเป็นภาพจริงจากบนมือถือนะครับ พอเวลาซูมเข้าไปที่ 5x นะ นี่ 5x ภาพมันจะเบลอๆหน่อยนะครับผม เพราะมันใช้เลนส์ปกติซูมนะครับ ซูมสุดเลย เดี๋ยวลองซูมไปที่ 6x นะครับ มันจะได้อีกภาพหนึ่ง เพราะว่าอีกเลนส์หนึ่งมันทำงาน เห็นไหมครับ อันนี้พอเลนส์ซูมทำงานภาพมันจะชัดมากนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นภาพที่แสดงเป็นภาพย้อนหลังนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ เป็นภาพจริงที่ซูมบนมือถือ หลังจากซูมเข้าไปที่ 6x แล้วนะครับ ทางภาพย้อนหลังก็จะไม่ขยาย แต่บนมือถือสามารถขยายภาพได้อีกนะครับ สามารถซูมได้ถึง 10x เลยนะครับ นี่ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ภาพดีมากนะ พอเวลาเลนส์ซูมทำงานเนี่ย ภาพจะกลับมาคมชัดนะครับผม ชัดทั้งในมือถือแล้วก็ชัดทั้งไฟล์ย้อนหลังนะครับ นะ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองหมุนเลนส์กล้องให้ดูนะครับ จะลองหมุนเลนส์กล้องให้ดู เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาหมุนภาพมันจะเบลอไหมนะครับ ระบบตรวจจับใช้ได้นะครับ ตรวจจับได้ทุกเลนส์นะ โอเค นี่นะครับ ลองหมุนขวาหมุนซ้ายดูนะครับ หมุนได้ 270 องศา ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย เลนส์กว้างใช้ได้นะครับ ไม่อึดอัดนะ ภาพขนาดภาพเป็น 1080p ทุกเลนส์นะครับ เลนส์ละ 2 ล้านพิกเซลนะ ซูมก็ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ สามารถดูสดได้แบบนี้เลยนะ อันนี้คือภาพจริงๆที่ดึงมาจากในตัวกล้องวงจรปิดนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ลองให้ดูภาพเวลากลางคืนบ้างนะครับ ผมบันทึกภาพเวลากลางคืนไว้ เดี๋ยวลองมาดูภาพจริงเวลากลางคืนดูบ้างนะครับผมว่าภาพมันเป็นยังไงนะ นี่คือภาพช่วงเวลากลางคืนนะครับ เป็นระบบอินฟราเรดทำงาน ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อินฟราเรดแรงมากนะครับ แรงแบบแรงมากๆนะครับ คมชัดทุกเลนส์นะ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสกล้องซูมให้ดูช่วงเวลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวจะลองเทสเลนส์ซูมนะ เดี๋ยวผมจะลองซูมไปที่ทะเบียนรถแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะ นี่คือภาพบนมือถือนะครับ ทางด้านขวามือ พอซูมไปที่ 5x จะได้ภาพแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ 5x นะครับ เดี๋ยวพอไป 6x ปุ๊บเลนส์ซูมทำงานอัตโนมัตินะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นภาพย้อนหลังที่เลนส์ซูมทำงาน มันก็จะได้ภาพแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ พอเราซูมเข้าไปอีกนะครับผมทางด้านขวามือมันก็จะมีความคมชัดนะครับ ภาพไม่แตก อันนี้คือข้อดีของเลนส์ไฮบริดที่เป็นเลนส์ซูมนะครับผม เห็นไหมฮะ บนมือถือภาพก็ไม่แตกนะครับ แล้วก็นี่สามารถแสดงภาพได้ 3 แบบนะครับ เดี๋ยวลองดูภาพแบบ 3 จอเลยนะครับ แสดงพร้อมกันทั้ง 3 จอเลยนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ชัดทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ ตัวกล้องใช้ดีรุ่นนี้ใช้ดีเลยนะครับผม ใครสนใจสั่งซื้อนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ เป็นกล้องใส่ซิมโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่เก่งเรื่องซูมเลนส์ไฮบริดนะครับผม BG621ZS นะครับ โอเค